ป้ายโรงแรมมณเฑียร วงเวียนสถานีรถไฟ จังหวัด NakhonSiThammarat อยู่หน้าสถานีรถไฟ เป็นใจกลางเมือง และย่านธุรกิจ ใกล้ห้างสหไทย ซึ่งเป็นห้างท้องถิ่น และตลาดหลังดาว นอกจากนี้ ถนนบริเวณหน้าสถานีรถไฟ ยังใช้เป็นที่จัดงานประจำจังหวัด เช่นงานตรุษจีนและปีใหม่ ทำให้บริเวณนี้มีการจราจรพลุกพล่าน ป้ายรับสายตารถจากสองถนน คือถนนเนรมิตและถนนยมราช ที่จะมุ่งหน้ามาสถานีรถไฟ สามารถมองเห็นป้ายได้อย่างชัดเจน และอยู่ในระดับสายตา